ทรงผมใหม่ด้วย <laughs> เออลืมบอกไปนี้ตัดผมตัดผมใหม่ไม่ตลกกันเนาะ สวัสดีครับผมอเนกครับกับช่อง ANDY FREEDOM นะครับวันนี้นะครับก็จะมาในสภาพที่แบบเออเห็นเห็นใช่ไหมครับตาดำ แบบนะครับก็นอนน้อยนะครับก็ขับรถค่อนข้างเยอะก็ต้องบอกกันตรงๆเลย <laughs> กว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยตอนนี้ก็ยากนะครับทั้งไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทั้ง นักท่องเที่ยวที่น้อยลงอะไรประมาณนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับรถเช่ากันนะครับเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะแชร์กันจริงๆอ่ะในเอกสารนะครับที่อบรมมาแล้วครับมันก็มีให้นะครับแต่ผมก็จะมาขยายความเพิ่มขึ้นให้อีกนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ไม่ได้สนใจนะจุดนั้นครับมีเหมือนกันเพราะว่า มีบางท่านนะครับผมเขาก็ถามเข้ามานะครับแกร็บรถเช่านะครับหรือรถเช่านั่นแหละพูดง่ายว่ารถเช่าเนี่ยมันจะ มีข้อจำกัดพื้นที่นะครับก็คือรถเนี่ยนะครับก็จะวิ่งได้แค่กรุงเทพนะครับผมนครปฐมปทุมธานีนนทบุรีแล้วก็ เอ่ออ๋อสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครด้วยนะครับที่กรุงเทพและปริมณฑลนั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆนะครับเราก็รถเช่าเนี่ยก็จะขับได้บริเวณนี้นะครับ ทางเหมือนเหมือนทางบริษัทนะครับเขาซื้อประกันรถยนต์ไว้แค่บริเวณนี้นะครับทีเนี้ยปัญหาว่า แล้ว ออกไปข้างนอกนะครับโซนปริมณฑลไม่ได้เหรอออกไปได้ครับผมไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะออกได้แต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับซึ่งเหมือนเราต้องซื้อประกันตัวนั้นเพิ่มนะครับก็คือเราต้องจ่ายสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเพิ่มเติมเข้าไปถ้ารถเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคือคนรับผิดชอบคือเราคือคนขับเต็มๆเลยแต่ถ้าเราซื้อไว้เนี่ยก็จะออกไปได้นะครับแต่ผมเข้าใจว่า คือ การออกไปข้างนอกครับอย่างเช่นการไปกรุงเทพไปพัทยาอย่างเงี้ยครับราคาจะอยู่ประมาณพันพันหกถึงพันแปดใช่ไหมพอหักค่าใช้จ่ายจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เหลือแบบไม่ค่อยเยอะแล้วแล้วต้องมาหักสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทอีกนะลดลงไปอีกถูกไหมครับจริงๆมันไม่คุ้มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ช่วงนี้ครับที่งานเงียบๆเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าจับงานไหนได้นะครับที่คิดว่าพอไปได้ก็ ไปดีกว่าครับเพราะว่า งานมันเงียบจริงๆนะอ่ามันก็ขับได้กรุงเทพปริมณฑลและออกนอกได้แต่ออกโซนนอกก็คือต้องจ่ายเพิ่มสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะฮะอันนี้เป็นการย้ำข้อมูลอีกทีนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับส่วน หลายคนนะครับก็จะมีเรื่องพูดที่ว่างานไม่ค่อยมีหรือว่าแบบสถานการณ์มันเงียบนะครับก็คือก็ก็คือด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับบางคนก็ไม่กล้าออกจากบ้านหรืออะไรเงี้ยครับอ่าทีนี้นะครับเคล็ดลับที่ผมจะบอกนะครับในการรับงานทำยังไงงานถึงจะมีเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ถ้าพูดกันตรงๆมันก็ทำค่อนข้างยาก นะครับนั่นก็คือการรับงานแล้วก็ยกเลิกงานนะครับพยายามรักษาคะแนนรับงานเนี่ยให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามที่จะไม่ยกเลิกงานเนี่ยครับมันจะช่วยให้งาน เข้ามาเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้งานต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆคือขับไปไหนมีบ้างก็มีงานเข้ามาเลยนะครับ อ่าอันนี้ครับประมาณนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมแบบลองทำดูแล้วมันมันใช้ได้ผลนะครับอย่างวันนี้วันวันนี้เป็นพฤหัสใช่ไหมครับแล้วเมื่อวานวันพุธเนี่ยผมขับอยู่ได้ สองพัน บาทนะครับวันอังคารผมได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยครับคือมันก็เฉลี่ยกันไปนะครับก่อนหน้านั้นผมก็ได้นั้นก็มี สามพัน เนี่ยครับอ่ามันก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่อง เอ่อ ข้อจำกัดพื้นที่ของรถเช่านะครับ ประมาณนั้นนะ ก็จะประมาณนี้ครับสิ่งที่พูดในวันนี้ ชื่นชอบเลยก็กดแชร์ไปเลยครับไม่ว่ากันนะ ก็ช่วยๆกันนะครับผมก็สำหรับคนที่ขับอยู่นะครับ งานไม่ดีอะไรก็ลองเอาเคล็ดลับตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ผมไงก็ นะครับผมฝากติดตามช่องนะครับ ANDY FREEDOM นะครับผมกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ได้เลยครับผมไม่ว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมรักทุกคนนะครับผมไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับเศรษฐกิจ กับการ สภาพเขาเรียกอะไรฮะสภาพฉุกเฉินณตอนนี้นะครับ เรื่องโควิด สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับก็สู้ๆกันไปนะครับผม ไงก็วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ กับผมอเนกครับทรงผมใหม่ด้วย <laughs> เออลืมบอกไปนี้ตัดผมตัดผมใหม่ไม่ตลกกันเนาะ เหมือนเหมือนผู้นำประเทศประเทศหนึ่งอะตอนเนี้ย <laughs> โอเคครับผมไงก็เจอกันใหม่ครับผมในคลิปหน้านะครับ จะหาอะไรดีๆมาให้ดูอีกนะครับผมก็ติดตามกันได้เรื่อยๆครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย